ปัจจุบันเนี่ยชอบหมดละเหลือแค่ตรงตรงเนี้ย
ปัจจุบันจริงๆก็ชอบทรงนี้เลยนะครับ แต่ว่าหัวตาอยากให้มัน
อืม ตรงนี้มันไม่โด่งใช่ปะ
อยากให้มันเพิ่มขึ้นนิดนึง
ขึ้นอีกใช่ไหม
ครับ
ซิลิโคนก็ค่อนข้างหนาพอสมควรนะโทษนะดูด้านข้างหน่อยตรงปลายมีอะไรไปลองปะ
มีครับเนื้อเยื่อครับ
มีใช่ไหม ครั้งที่ครั้งที่เก้าที่ที่อยู่ในจมูกเนี่ย
เนี่ย อันเนี้ยสิบ
อืมโอเค
สิบหมายถึงแบบรวมเบี้ยวเอียงเลาะเคยถอดพักก็มีนะครับเนี่ย
อืม ใช่ไหม อืมยืดผนังกั้นแกนกลางขึ้นไปด้วยนะจากข้างล่างขึ้นข้างบนปลายจมูกโด่งขึ้นด้วยกลไกนี้
ชื่อพี่อะไรครับ
ชื่อเคครับ
พี่เคมาจากไหนนะครับ
ปทุมธานีครับ
ปทุมนะครับ กรุงเทพใช่ไหม
ใช่ครับ
ได้ข่าวมาว่าเป็น เอฟ ซี ใน TikTok ใช่ไหม
ใช่ครับ
ตัดสินใจนานไหมครับ
<laughs> ทำ TikTok ด้วย ไม่นานนะประมาณเดือนกว่า
ทำไมตัดสินใจมาเสริมจมูกที่นี่ฮะ
ดูจากรีวิวครับ แล้วก็อยากแก้เทคนิค Open Recon ครับ อยากได้รูปทรงที่แบบคาดไว้ก็เทคนิค
อือหือ
Open Recon น่าจะตอบโจทย์มากกว่าเทคนิคที่เคยทำมา เช่น Closed Semi Open อย่างเงี้ยครับ
พี่เคเคยเสริมจมูกมากี่ครั้งครับ
เก้า ครั้งครับ
เก้าครั้งเลย
อันนี้เป็นครั้งที่สิบ
ครั้งนี้เป็นครั้งที่สิบนะครับเสริมมากี่ปีแล้วเอ่ย
ใช่ครับ แท่งปัจจุบันเนี่ยคือ สาม เดือนพอดีครับ
สามเดือนพอดี แล้วก็ครั้งแรกที่เสริมเลยนี่รวมๆกันแล้วประมาณกี่ปีครับ
เมื่อ สิบ ปีที่แล้วครับตั้งแต่นั้นครับ
ประมาณสิบปีอ่า ดูเป็นคลิปใน TikTok มาใช่ไหมแล้วก็
ใช่ครับ TikTok ด้วย Facebook ด้วย
เห็นตัวแคมเปญด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ แคมเปญที่คุณหมอให้ส่วนลดค่าเครื่องครับสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดอะไรเงี้ยครับ
อ่า ก็คือลูกค้าที่สนใจที่อยู่ต่างจังหวัดก็จะมีค่าเดินทางให้ใช่ไหม
ใช่ใช่ ใช่ มีค่าเดินทางให้
ปรึกษาออนไลน์ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับ ปรึกษาออนไลน์
อ่า
เมษา
เมษาเนาะ
ยี่สิบสามเมษา
วิดีโอคอลกันเนาะ
วิดีโอคอลใช่ ดีครับ ให้คำแนะนำดี แล้วก็ให้คำปรึกษานาน
อ่า
ตั้งแต่ consult ยันเจอคุณหมอตัวจริงอะครับ
ก็รู้
ให้คำแนะนำดีมาก
คือให้ข้อมูลครบถ้วนจริงๆเลยเนาะ ให้เราตัดสินใจเองเนาะ
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่า เมื่อกี้ออกแบบรูปทรงไปกี่ทรงกันเลย
สองสองครับ
มาติดตามเคสนี้กันนะครับ
ครับ
พี่อันนี้ไม่มีขาซิลิโคนเหรอ ปลายและซิลิโคนใช่ไหม
จมูก open ปลายมันต้องไม่มีซิลิโคนอยู่แล้วแต่นี่ยาวเกินนะนี่ยังไม่ได้เสร็จนะจะเหลาซิลิโคนไว้อะเอาแค่ประมาณครึ่งหนึ่งก่อนเพราะว่าถ้าส่วนใหญ่เคสแก้เรายังไม่รู้ว่าข้างในซิลิโคนลักษณะเป็นรูปแบบไหนไงเห็นภาพออกปะ
อ๋อ เราก็ต้องเตรียมไว้ก่อนเตรียม
เออ ใช่เวลาเหลาต้องเหลาเผื่อไว้ก่อนแต่ต้องเร็วนะเดี๋ยวเข้าไปปุ๊บนะเดี๋ยวดูเห็นซิลิโคนเห็นฐานจมูกคนไข้แล้วเราก็เหลาที่เหลือต่ออะไรแบบเนี้ยคนไข้เขาทำมาเก้าครั้งอะเอาตามตรงๆเวลาเราคิดอะเก้าครั้งอะคิดดูว่าทุกครั้งอะที่ทำอะก็ต้องมีการที่พยายามที่ทำให้ได้ตามที่คนไข้เขาอยากได้นะแต่ทำไมมันถึงไม่ได้มันต้องมีความยากตรงจุดไหนอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม
อย่างนี้ก็เห็นอยู่แหละก็หลักๆเป็นเรื่องโครงกระดูกคนไข้เขามันใหญ่เกินคนไข้อยากได้จมูกแบบโด่งมากๆอะโด่งมาก
เคสนี้ก็ถือว่าความคาดหวังสูง
อืม ใช่ใช่แต่เท่าที่ดูแล้วไม่ได้ยากเกินไปก็คิดว่าคิดว่ามันมีทางเป็นไปได้อยู่
เขาก็เลยต้องเลือกเป็นเทคนิค Open Recon ใช่ไหม
ใช่ ใช่
ก่อนหน้านี้เขาไม่เคยทำ Open Recon เลยเนาะ
อืม เดี๋ยวไว้ทำเสร็จเดี๋ยวจะเอาคลิปนี้มาอธิบายให้ฟังอีกทีนึงว่าปัญหามันเกิดจากอะไรแล้วหมอใช้วิธีไหนแก้
โอเคเดี๋ยวมาติดตามชมกันนะครับ
อืม อืม
เสร็จเรียบร้อยแล้ว พี่เคเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ไม่เจ็บครับ
ไม่เจ็บเลยนะ รู้สึกจี๊ดจี๊ดตอนยาเข้าใช่ไหมครับ
สำหรับผมมันชิล
ชิลใช่ไหม
<laughs> ชิล
อ๋อมือเบามากเลยใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับ
โอเค พี่เคเห็นรูปทรงหรือยังครับ
เห็นแล้วครับ
เป็นไงบ้างครับ
ถูกใจครับตรง
ถูกใจใช่ไหม เหมือนเหมือนที่ออกแบบไว้ไหมครับ
เหมือนเลฟใช่ครับ
สูงโด่งเลย ครบเย็นเยอะๆนะ
ครับ ครับ
โอเค เดี๋ยวมาติดตามหนึ่งเดือนกันนะครับ